แม้จะสะดุดพ่ายกับฟูแล่มครับ แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จาก Opta ยังยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยมีโอกาสสูงถึง 99.43% หงส์แดงยังคงรั้งจ่าฝูงในการทิ้งห่างอาร์เซนอลถึง 11 แต้ม ส่วนรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับที่ล่าสุดทำได้แค่เพียงบุกเสมอเอเวอร์ตันทำให้โอกาสของทีมปืนใหญ่นั้นลดลงครับจาก 0.94% เนี่ยตอนนี้เหลือเพียง 0.57% เท่านั้น ทั้งนี้ครับลิเวอร์พูลต้องการอีก 11 คะแนนจาก 7 นัดที่เหลือเพื่อการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ครับโดยไม่ต้องสนผลการแข่งขันของคู่แข่ง โดยแม้จะนำห่างคู่แข่งครับแต่โปรแกรมที่เหลือของลิเวอร์พูลยังเต็มไปด้วยความท้าทาย ฝั่งอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้าครับทำได้แค่แบ่งแต้มกับเอเวอร์ตันในเกมล่าสุด ส่งผลให้โอกาสในการเบียดลุ้นแชมป์ลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยมีลุ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้สถานการณ์กลายเป็นต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์ครับหากจะกลับมาเบียดลิเวอร์พูลให้ได้อีกครั้ง สรุปสถานการณ์การลุ้นแชมป์ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลแข่ง 31 นัด มี 73 แต้มโอกาสเป็นแชมป์คือ 99.43% ส่วนอาร์เซนอลครับแข่ง 31 นัดมี 62 แต้ม โอกาสแชมป์นั้นคือ 0.57% อย่างไรก็ตามครับหากพิจารณาจากรูปแบบการเล่นโดยรวม ตลอดจนความแข็งแกร่งในเชิงสถิติครับลิเวอร์พูลก็ยังดูพร้อมกว่าอาร์เซนอลในการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้